สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีคนรวย และวันนี้มาดามริชชี่ก็จะมานำเสนอ 4 แอปพลิเคชันจากธนาคารออมสิน ซึ่งเหมาะกับนักธุรกิจสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการ SME ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันที่แอปพลิเคชันแรกเลย นั่นก็คือ MyMo นั่นเองค่ะ MyMo เรียกได้ว่ามีฟังก์ชันที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโอน ถอน จ่าย เช็คยอด ซื้อประกันเดินทาง ซื้อสลากดิจิตอล แถมยังสามารถสะสมแต้มได้จากการทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันอีก โอ้ยมาดามริชชี่ปลื้มปลื้ม และแอปพลิเคชันที่ 2 GSB Smart SME แอปพลิเคชันนี้ดียังไง เดี๋ยวมาดามริชชี่เมาให้ฟัง และถ้าพูดถึงสินเชื่อ ก็คงต้องนึกถึงแอปพลิเคชัน GSB Smart SME เพราะภายในแอปพลิเคชันนี้ มีสินเชื่อต่างๆ ให้เราเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสำหรับการเปิดธุรกิจ หรือสินเชื่อสำหรับการนำเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจ และที่สำคัญเราสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆ มาดามปรบมือให้เลยค่ะ และแอปพลิเคชันที่ 3 Atmomi ที่อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย นางเป็นแอปพลิเคชันสำหรับทำบัญชีที่มีฟังก์ชันที่ครบครัน ไม่ว่าจะรายรับรายจ่ายออมเงิน นางก็คำนวณได้อย่างเสถียรและก็ใช้งานง่ายดีจ้า และแอปพลิเคชันที่ 4 GSBQ เด็ดแค่ไหน ไปดู กูว่าด้วยเรื่องการไปติดต่อธนาคารที่สาขา ที่ค่อนข้างจะเสียเวลากับการรอคิว แต่ธนาคารออมสินเขาก็เข้าอกเข้าใจลูกค้า จึงเพิ่มความสะดวกสบายด้วยการจองคิวผ่านแอปพลิเคชันได้ เหมาะสำหรับนักธุรกิจสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการ SME อย่างชาวเรา ที่เวลาเป็นเงินเป็นทองจริงไหมล่ะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง อึ้งไปกับความสามารถของแอปพลิเคชันที่มาดามริชชี่นำเสนอในวันนี้ใช่ไหม เรียกได้ว่าทั้ง 4 แอปพลิเคชัน เลอค่าสำหรับนักธุรกิจสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการ SME สุดๆ อย่าลืมไปโหลดกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้มาดามริชชี่และรายการวิถีคนรวยต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บาย